อ้าวนะครับวันนี้ผมก็ จะมา จากเกมตกปลานะครับใน Play Store นะครับ แบบฟรีๆนะครับภาพสวยอยู่นะครับโอเคแล้วก็มา Play Store นะครับ โอเค ให้เราพิมพ์นี้ว่า P L O F E S S นะครับ I O N A L นะครับแล้วจากนั้น Fishing นะครับแค่เนี้ยแล้วกดเข้าไปปุ๊บ มาอยู่อันแรกครับคือตัวนี้ นะครับตอนนี้ผมกำลังโหลดอยู่ มาดูตอนผมโหลดเสร็จหน้าตาเกมจะเป็นยังไงครับมาดูครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเกมนะครับตัวอย่างนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เนี่ยภาพสวยความชัดจริงนะครับ โอเคเดี๋ยว